นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรกล่าวกรณีนายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติขอให้ไต่สวนสสพรรคเพื่อไทยจำนวนหนึ่งเดินทางไปพบนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ประเทศสิงคโปร์ถือเป็นผู้ต้องหาหรือนักโทษหนีคดีอยู่ในต่างประเทศถือว่าจงใจฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ว่าถือเรื่องส่วนบุคคลไม่เกี่ยวกับพรรคการเมืองไทยจึงไม่ขอให้ความเห็นในเรื่องนี้